กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนบ่ว่าพี่น้องพังลาวพังไทยหรือว่าต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวบัวค้ำบ้านเฮาอีกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องโดยก็มาพบมาพ้อกับสาวบัวมื้อนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะสาวบัวก็เดินทางมาหาทางน้องพิมพ์หรือว่าลูกครึ่งไทยลาวไหนพ่อแม่พี่น้องเนาะ เมื่อก่อนก็ทางสาวได้เพิ่นได้เข้ามาสัมภาษณ์ทางน้องเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะทางน้องเพิ่นก็ถือว่า กำพร้าแม่ หรือว่าพ่อกับแม่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเพราะว่าน้องก็ได้อยู่กับทางแม่ตู้นี่แหละพ่อแม่พี่น้องเนาะเรื่องราว ของเพิ่นชาวบัวก็ยังบ่ค่อยฮู้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเดี๋ยวชาวบัวเข้าไป ทักทายสบายดีกับทางน้องเพิ่นเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ไปเดี๋ยวจังไดก็เข้าไปเบิ่งไปชมน้ำสาวบัวเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะว่าเรื่องราวของน้องเพิ่นเป็นจังไดเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดย ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวเข้าไปหาทางน้องเพิ่นก่อนพ่อแม่พี่น้องสบายดีน้องละสบายดีเด้อแม่ตู้เด้อโดย เนาะ นี่บ่เฮือนชานของแม่ตู้
โดย
โดยอยู่กันจักคนได้แม่ตู้
สอง
สองคน
โดยได้ลูกเต้าของแม่ได้จ้ะ
เขาหนีไปเอาลูกเอาเมียเลยก็บ่ได้อยู่นำ
มีครอบมีครัวก็คือไปน้ำครอบน้ำครัวเนาะ
โดย
โดย กับแบบบ่ได้มีลูกเต้ามาอยู่เลี้ยงบ่แม่ตุ
บ่
ก็คืออยู่น้ำกันกับหลานสองคน
โดย
โดย อยู่กับหลานสองคน ก็ขออนุญาตถามชื่อแม่ตู้เด้อแม่ตู้ชื่อหยังอันนี้
แม่ทับเจก
แม่เฒ่าเจ๊ก แม่เจ๊กเนาะ
โดย
อายุจักปีเลยแม่ตู้
70 ปลาย
70ปลายปี อันนี้คือน้อง
น้องพีม
น้องพีมอายุจักปีแล้วเจ้า
14 ปี
อยู่กับแม่ตู้สองคน
โดย
โดย เนาะ บัดยามเฮ็ดไร่เฮ็ดนาได้จ้ะน้องละ
ยามเฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็ หารับจ้าง
หารับจ้าง
โดย
โดยเอ้าแม่ตู้บ่ได้มีไร่มีนาบ่จ้ะแม่ตู้
นี่ก็บ่ได้
บ่ได้ ป้าให้กับเจ้าเฮ็ดบ่
โดย
พอได้ข้าว
เพิ่น
ຄືຊິຫຍັງກໍບໍ່ມີນະ ລົດລາງກໍບໍ່ມີ ผู้สิพาเฮ็ดก็บ่มี หลานก็ยังน้อย
ก็คืออยู่กับหลานเลี้ยงหลาน
โดย
อยู่กินสองคนเนาะแต่เอาหน้าให้กับเจ้าเฮ็ดนี่กับเจ้าให้จักสอบน้องละ
โดย 10 สอบ
10 สอบแล้วกุ้มกินบ่น้องละ
บ่กุ้ม
บ่คุ้มแหละสิ
บ่กุ้ม ก็คือมีแต่หาเงินแบบซื้อข้าวบ่น้องละ
โดย
แล้วไผหาเงินน้องละ
น้องนี่แหละ
เจ้าเฮ็
เว้าดังๆแหน่
ดหยังแน่น้องละ
หายธง ขนธง
คนทงบัดช่วงนี้ได้จ้ะน้องละ
โดย ไปดำนาลกกา
ดำนาดกกาโอ
โดย
้ก็คือได้มือเท่าไหร่น้องละ
ได้มื้อละ60
60
โดย
เดี๋ยวชื่อข้าวมากินกับแม่ตู้มื้อละจักโลเจ้าชื่อน้องละ
มื้อละ2 โล
2 โล ก็คือเบิดเฮาก็ไปซื้อใหม่เนาะบ่ได้เคยซื้อเป็นชอบบ่น้องละ
โดย
บ่เงินบ่พอเด้
บ่
มีแต่ชื่อแบบเป็น
เงินบ่พอก็ไปซื้อเทื่อละโลเมื่อตลาดนัดก็มี
โลเท่าไหร่แม่ตู้
โล 7,800 เท่ามะลิซื้อมาหุงแล้วมันจึงบ่เปลืองข้าวเหนียว กินไปจะไรเทื่อกินมีช่วงนี้บ่ได้มีเวียกนะมีไปหารับจ้าง
โดย กินกับหลานนี่แหละเนาะ
โดย
โดย
ต้มมีกินกับข้าว
โดย
หุงข้าวเจ้าแล้วก็เอาใส่กับหมี่
แต่ลูกเต้านี่บ่ได้มาเยี่ยมมายามบ่แม่ตุ
บ่
บ่เด้
แต่เพิ่นมีครอบมีครัวนี่อยู่บ้านเดียวกันบ่หรือว่าคนละบ้าน
อยู่
บ่
คนละบ้านแหล้วผู้หนึ่งก็อยู่พนกอันผู้หนึ่งก็อยู่ซิโนเพื่อเขาสิมาขาลูกขาล่างเขา
คนละบ้าน
โดย
เอา
บัดคือแม่ของน้องนี่เพิ่นได้แบบผัวคนไทยบ่
ใช่คนไทย
ผู้น้อง นี่แม่นๆโดย
คนไทย
คนไทย และทั้งพ่อน้องได้มาแบบมาเยี่ยมมายามบ่
บ่นะบ่ได้ยินเลยแต่แม่ลูกสาวเสีย
โอ
บ่ได้มาเลย้แค่เอาเท้านี่มาจนได้12 ปีบ่เห็นหน้าพ่อนะ
และไผเอาน้องมาส่งนี่แม่ของน้องบ่
ลูกสาวเลยแม่ของเท้านี่แล้วมาส่งทีละน้อยมา6 เดือนแล้วบัดนี้ปีปลายแล้วก็พอดีเพิ่นว่าเสียนะก็ญาติมา
6 เดือน เพราะว่าทั้งน้องนี่ผู้บ่คลอดอยู่พังไทยบ่แม่
พ่อ
ได้6 เดือนก็เลยเอามาส่ง
โดยมีผู้เดียว
มากับพ่อน้องบ่
มากับแม่
มาคนเดียว
แต่พ่อเจ้าบ่เคยมาบ่น้องล่ะ
โดย บ่เคยมา
บ่เคยมา
บ่เคยเห็นหน้า
โดย
บ่เคยเห็นหน้า
รูปก็ยังบ่มี
โดยก็คือกลับไปทั้งแม่เจ้ากลับไปเฮ็ดเวียกบ่
โดย
อยู่กับพ่อเจ้า
โดย
แต่บัดนี้ได้ยินข่าวอีกที่ว่าแม่ของน้องนี่เพิ่นได้เสียแล้ว
บอกให้มันไปเสียแล้ว
บ่น้องละ
เสีย
แล้วไผส่งข่าวน้องละ
ไม่ได้ญาติเหือดใกล้นี่พี่น้อง้
โอ
โดย
เพิ่นไปเฮ็ดงานนำกันบ่จังว่า
กัน
โดย
เสีย แล้วแม่ตู้ก็บ่ได้ลงไปเบิ่งทั้งลูกสาวบ่แม่ตู้
ไปเฮ็ดงาน
บ่แล้วเงินคำก็บ่มี
บ่
อื
ลูกก็บ่ได้ส่งข่าวส่งเพียงมานะ
ม โดย
เงินเหตุการณ์บ่ได้
อืม
ลูกก็ไป เฮ็ดงานทุกข์ยาก
โดย เงินคำกับพ่อบ่ได้ส่งมาให้เลยบ่น้องละ
บ่
โอ้ยจักสิเฮ็ดหลายตาหรือบ่ได้เฮ็ดบ่เห็นฮอดพ่อ
โดย
ตัวนี้ก็คือแบบเงียบบ่ได้มีข่าวคราวเลยเนาะตู้เนาะ
ว่าพา
โดย
โดย
เงียบไปหลายปีแล้ว
โดยเจ้าก็อยาก เห็นหน้าพ่ออยาก
โดย
คุยกับพ่ออยู่บ่
โดย
โดยก็บ่เคยเห็นเลยเนาะ
โดย
ตั้งแต่แม่เอามาส่ง
โดย
ใหญ่ก็มีแต่ใหญ่นะแม่ตู้เนาะ
โดย
โดย เนาะ ก็มีแต่เจ้าแน่บัดนี้เนาะเป็นเสาหลักให้แม่ตู้เนาะหาเงินหาคำเลี้ยงแม่ตู้โต
โดย โดย
ก็คือทั้งน้องนี่เพิ่นไปหาเงินหาคำนี่มีแต่เอามาให้แม่ตู้เก็บบ่
โดย
โดยอยากได้หยังก็บอกแม่ตู้เนาะน้องหลาเนาะ
โดย
เจ้าก็มีรูปพ่ออยู่บ่น้องหลา
บ่มี
ผู้ก็บ่มี
บ่มี
โดย
โอ้แม่เจ้าบ่ได้เอามาไว้บ่ซะ
บ่มา
โดย เนาะ สิกินข้าวกับหยังซะบัดแลงนี่แม่ตู้
ว่าสิหุงข้าว
หุงข้าวกินกับหยังอะน่ะ
ซื้อไข่ซื้อเพียงเชื่อเมนี่
กินข้าวกับหมี่น่ะต้มจักห่อแม่ตู้
อ่ะผู้ละห่อเลย
ผู้ละห่อ
โดย
ใส่ข้าวเจ้าแมลงนี่หุงข้าว
ตักกินกับข้าวเจ้าแน่เนาะอิ่มบ่น้องหล่ะอิ่มบ่
โดย
บ่อีกก็กินไปซะแล้วนอนกินนอน
อิ่ม บ่อิ่มก็กินไป กินนอน
กินอย่างเดียวหั่นบ่
โดย ตอนเช้าก็ไปหา
ตื่นเช้าก็ไปหา
มื้อนี้ได้เงินได้60นี่ก็
โดย
ทั้งน้องเพิ่นนี่บ่
โดย
เพิ่นเฮ็ดหยังแม่ตู้น่ะหา
ใช่
ทั้งน้องเพิ่นไป
ดับหน้า60 วานนี่ก็60ได้120,000
ดำนา เพิ่นไปคุมื้อ
คุมื้อแล้วมีงานแล้วก็ไป
โอ้เพิ่นบ่ ถ้าว่า แต่ละมื้อนี่เพิ่นไปหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
โดยหายธงย้ายธงมีผู้ต้องการแล้วก็ไปตั้งแต่ใกล้ๆนี่คนรวยนี่
โดย
ถ้าว่าไปให้ธงนี่ธงหนึ่งเท่าไรแม่ตู้
เขาคือเห็น100ต่อ10,000
แต่มื้อหนึ่งเจ้าได้จักร้อยน้องล่ะ
ผู้คนมี
มื้อหนึ่งได้
ก็ได้
500
500ถุง
โดย
ก็คือ
50,000
50,000
โดย
บัดยามดำไร่ดำนาเด้จ้ะกะเจ้าจ้างบันเท่าไหร่น้องล่ะ
วัน 60
บันหนึ่งได้60
โดย
บัดโดกาได้จ้ะน้องล่ะมัดเท่าไหร่
มัด
1,500
1,500
มัด1,500
50 มัดก็ได้ 60 คือกัน
แต่เจ้าไล่จักพันบัดนี้โดกา
60
60โอ้ถือว่าน้องเพิ่นดกเก่งไงเนาะ
โดย
ลุกแล้ว เลี้ยงไม่เท่า
โดย แต่แม่เฒ่านี่ แม่ตู้นี่บ่ได้ไปอยู่เฮือนเนาะแม่ตู้เนาะ
โดย บ่
อยู่เฮือนแล้
ว สายตาก็บ่ดี
สายตาก็บ่ดี
ไปไสก็บ่หัน
ดีแหละ เจ้า ตอนเช้าไผลุกนึ่งข้าวน้องละ
แม่เฒ่า
แต่เจ้าเด้ซะ
แม่ตู้
เฮาก็
เกียมไปหาเงินนะ กินข้าวแล้วไปหาเงิน
เฮ็ดตู้แล้วก็ให้เฮ็ดกินบัดนี้
โดย เจ้าบ่เฮ็ดกิน
เฮ็ดกินเอง
แบบเปลี่ยนกันลุกแล้วเนาะน้องหละเนาะ
โดย
โดย โดย เนาะ แต่ละมื้อก็ถือว่า ถ้าบ่ไปก็คือว่าแหละเนาะน้องหละเนาะ
โดย บ่มี
บ่มีเงิน
โดย
ต้องหาเงินซื้อข้าวแต่ละมื้อเนาะ
โดย
โดย โดย บัดกินน้ำกินในได้แท้น้องละ
กินน้ำกินในกะยืมลอกก็จะไปซื้อน้ำ
ตุกเท่าใดนะ
ตุก 2,000
ตุก 2,000
3,000
โดย
แม่น ตุก 3,000 อยู่ใต้
โดย โดย น้ำอาบได้ใช่ไหมตุ
น้ำอาบ
อาบในแอ่ง
อาบในแอ่ง น้ำสร้าง
น้ำสร้าง แบบบ่ได้มีไหลมีหยังบ่ตุ
มีอยู่
ได้ก็มี
ได้ก็มันก็บ่แห้ง
เป็นของเจ้าเองบ่
โดย เขาเจ้าก็ต่อนำ คองมาแต่หลายปีแล้ว แต่พวกพ่อแม่ป้าลุงยังอยู่ โดย ก็เลยไปเอาพ่อเอาเมียเบิด
ก็เลยบัดนี้ก็คือเป็นของเจ้าเนาะ
โดย
เจ้าก็คิดฮอดพ่อคิดฮอดแม่อยู่บ่น้องล่ะ
คิดฮอด
ก็บ่ได้ฮู้ข่าวคราวว่าพ่อยังหรือว่าเพิ่นเสียไปแล้วเนาะ
เสียแล้ว
ทางพ่อเจ้าอันนี้จะฮู้บ่
บ่ฮู้นะ
แต่ฮู้แม่นี่ก็คือฮู้เนาะ
โดย
แต่พ่อนี่บ่ได้ฮู้ข่าวคราวเลย บ่ได้มาเยี่ยมมายามเลย
โดย
เงินคำก็บ่ได้ส่ง
โดย ได้แต่ตักบาตรทำบุญให้แม่ คู่มื้อ
คู่มื้อ
โดย
มื้อใดวันศีลวันพรแน่เนาะน้องหล่ะเนาะ
โดย มาบิณฑบาต
ตามสายทางเพิ่นบิณฑบาต
โอ้
ใส่เงินกับข้าวกับพ่อให้แม่นี่แหละ
ตอนที่แม่ของน้องเพิ่นไปใหม่ๆนี่ก็เพิ่นก็เคยฝากเงินมาให้ทางน้องเพิ่นบ่ ตอนเพิ่นยังบ่ได้เสีย
ฝากอยู่เทื่อละพัน 2,000
แสดงว่าเพิ่นก็แบบเอามาปะไว้ก็คือว่าสิให้แม่ตู้เลี้ยงไปก่อนเนาะ ทางแม่ก็สิได้
ซื้อนมเด้ กินนมผงบัดบ่แพงตะกี้นั่น ก็เลี้ยงเพิ่นนี่แหละ บัดนี้หลังจากเพิ่นสิเข้า 2 ปีแล้วเนาะ ปีปลายแล้วแม่เพิ่น ຕາຍແລ້ວກໍບໍ່ໄດ້ຝາກ ແລ້ວກໍລ້ຽງໃສ່ນ້ຳໃສ່ໃນໄປນີ້ແລ້ວ ພາຍ.
ກໍໄດ້ຄຸຍໄດ້ປາກນຳ ໄດ້ເວົ້ານຳອັນທາງແມ່ຂອງນ້ອງບໍ່? ບໍ່ໄດ້ມີໂທລະສັບບໍ່ແຕ່ກ່ອນ?
ບໍ່ມີນະ ບໍ່ຄືດຽວນີ້.
ບັດຝາກເງິນຄຳມາໄດ້ຊະແມ່?
ຝາກນຳໝູ່ແລ້ວ ໝູ່ມາກໍໄດ້ຝາກເອົາມາ.
ບໍ່ຄືແບບດຽວນີ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ໂດຍ.
ດຽວນີ້ເຮົາໂອນສົ່ງຫາກັນໄດ້.
ໂດຍ.
ແຕ່ກ່ອນກໍຖືວ່າ ໂອ້ຍເນາະ ແມ່ເນາະ.
ໂດຍ.
ແຕ່ກ່ອນກໍບໍ່ໄດ້ທັນສະໄໝຄືດຽວນີ້ເນາະ.
ໂດຍ. ແຕ່ກີ້ນົມຜົນກໍບໍ່ແພງ 25 100 ບາດປານນັ້ນແຫຼະ ແຕ່ຄາວແຕ່ກີ້ເນາະ. ແມ່ນ. ເງິນ 1000 ກໍ 250,000 ຊື່ໆ.
ໂດຍ.
ດຽວນີ້ວ່າໂທ້ ຄັນມີກໍ
ກະທັງແມ່ນ້ອງນີ້ໄລ່ເທົ່ານ້ອງຜູ້ດຽວນີ້ບໍ່?
ໂດຍ.
ຫຼືວ່າເຈົ້າມີນ້ອງມີເອື້ອຍອີກບໍ່?
ບໍ່ ຜູ້ດຽວນີ້ແຫຼະ ກໍຕາຍປະ.
ແມ່ຂອງນ້ອງນີ້ແບບ ເປັນແບບລູກສາວຫຼ້າບໍ່?
ສາວກາງ.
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 ສາວທີສອງ ມີລູກສອງສາມຄົນໜຶ່ງນະ ຜູ້ໜຶ່ງຢູ່ໂພນດົກ ຜູ້ໜຶ່ງຢູ່ເຊໂນ. ລູກບໍ່ຫຼາຍ ໃຜກັບຄອບຄົວເດ້ນາງເອີຍ.
ແຍກໄປເບິດເນາະ.
ໂດຍ.
ກໍຄືໄຮ່ນາຕາກ້າຂອງແມ່ນີ້ ຖ້າວ່າປົກກະຕິເຮັດນີ້ໄດ້ຈັກສອບແມ່?
ໂອ້ຍ ບໍ່ໄດ້ແຕ່ນາດິນຊາຍ ແມງຊອນດ້ານ ບໍ່ຄືນາບຸງນາທາມ ໄດ້ປີໜຶ່ງ 100 ປາຍສອບນີ້ ເຫັນບໍ່ ເຮືອນເຂົາງາມໆນີ້.
ບັດຂອງ
ເຈົ້າເພິ່ນຊິໄດ້ຂາຍພຽງ
ບໍ່ ນາຂອງແມ່ນີ້ ຖ້າເຮັດນີ້ໄດ້ຈັກສອບແມ່?
ປະມານ 30.
ຄົນເຮັດ ໃຫ້ຄົນເຮັດ.
ໂດຍ ເຈົ້າກໍແບ່ງປັນເອົາໄປເບິດ. ບໍ່ມີນາ.
ມີແຕ່ເຈົ້າໄດ້ໃຫຍ່ຂຶ້ນມາເນາະ ຫາເງິນຫາຄຳ ຫຼືວ່າຊື້ລົດເນາະ.
ໂດຍ.
ເຮັດໄຮ່ເຮັດນາ ຖ້າວ່າມີຄອບຄົວໄປເນາະ ນ້ອງຫຼ້າເນາະ.
ໂດຍ.
ລ້ຽງແມ່ຕູ້ຕໍ່ຫັ້ນແຫຼະ.
ໂດຍ.
ກໍຄືອື່ນນີ້ກໍໄດ້ໄປດຳນາອີກບໍ່ນ້ອງຫຼ້າ?
ໂດຍ.
ໄປຄູ່ມື້ເນາະ. ໂດຍ.
ມີງານລະ ມີຄົນດຳລະໄປແລ້ວ.
ໄປຫາຂຸດຈີລໍຄັນບໍ່ມີງານ.
ຂຸດຈີລໍຂາຍບໍ່?
ກິນ.
ຂຸດມາກິນນີ້ແຫຼະ ມາແຈ່ວ ມາປົ່ນ ມາຂົ້ວ
ສູ່ແມ່ຕູ້ແລ້ວເນາະ ນ້ອງຫຼ້າເນາະ.
ສູ່ແມ່ເຖົ້າກິນ. ແຕ່ໄດ້ແຕ່ຖ້ວຍລະໄດ້ ສູ່ແມ່ເຖົ້າ.
ໂດຍ. ອັນນີ້ກໍພື້ນໄຜ່ນີ້ກໍຂອງແມ່ຕູ້ເນາະ.
ໂດຍ. ແຕ່ພໍ່ເຂົາພຸ້ນນະ ແຕ່ພໍ່ເຖົ້າເຂົາພຸ້ນແຫຼະ. ເຂົາຕາຍປະແລ້ວກໍແລ້ວ.
ໂດຍ.
ແຕ່ກີ້
ບໍ່ເປັນຫຍັງ ຢູ່ກັບຫຼານເນາະ.
ໂດຍ.
ໂດຍ.
ໃຫ້ຫຼານນີ້ໄດ້ລ້ຽງບັດນີ້.
ຫຼານນີ້
ແມ່ນ ເພາະວ່າທາງແມ່ຕູ້ກໍລ້ຽງຫຼານຕັ້ງແຕ່ນ້ອຍໆເນາະ.
ໂດຍ.
ຈົນໃຫຍ່ເປັນບ່າວແລ້ວ.
ໂດ
ລ້ຽງແມ່ຕູ້ແລະເນາະນ້ອງຫຼ້າເນາະ.
ໃຊ່
ມື້ນີ້ກະທາງເອື້ອຍເນາະ ແວະເຂົ້າມາຢ້ຽມມາຢາມ. <laughs> ມື້ກ່ອນເຫັນທາງສາວໄລເພິ່ນສຳພາດເຈົ້າຫັ້ນແຫຼະນ້ອງຫຼ້າເນາະ. ມື້ນີ້ກະເອື້ອຍກໍບໍ່ໄດ້ຊື້ຂອງຕ້ອນຂອງຝາກມາຝາກເຈົ້າເນາະ ກະຊິເອົາເງິນໃຫ້ເຈົ້າເດີ ໄປຊື້ຂອງຢູ່ຂອງກິນໃຫ້ ສູ່ແມ່ຕູ້ກິນບາດແລງເນາະ. ອ່ະ ນ້ອງຫຼ້າ.
ຂອບໃຈເດີ.
ໂດຍເນາະ ຈັ່ງໃດກໍໃຫ້ເຈົ້າເບິ່ງແມ່ຕູ້ຕໍ່ໄປເນາະນ້ອງຫຼ້າ ເພາະວ່າແມ່ຕູ້ນີ້ກໍລ້ຽງເຈົ້າມາຕັ້ງແຕ່ນ້ອຍຈົນໃຫຍ່.
ໂດຍ.
ກະພໍ່ເຈົ້າກໍບໍ່ໄດ້ຕິດຕໍ່ມາເລີຍເນາະ.
ໂດຍ.
ບໍ່ເປັນຫຍັງນ້ອງຫຼ້າ ຢູ່ກັບແມ່ຕູ້ນີ້ແຫຼະເນາະ.
ໂດຍ.
ຈັ່ງໃດກໍສູ້ໆເດີນ້ອງຫຼ້າເດີ.
ໂດຍ. ຂໍໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງເດີ.
ໂດຍ.
ສຸຂະພາບແຂງແຮງເດີ.
ໂດຍເນາະ ດຽວຈັ່ງໃດກໍເອື້ອຍກັບກ່ອນເດີນ້ອງຫຼ້າເດີ.
ໂດຍ.
ໂດຍ ສະບາຍດີນ້ອງຫຼ້າ.
ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີເດີແມ່ຕູ້ເດີ. ໂດຍ ສະບາຍດີເນາະ. ດຽວມື້ໜ້າມື້ໃນເອື້ອຍຊິແວະເຂົ້າມາຢ້ຽມມາຢາມໃໝ່ເນາະນ້ອງຫຼ້າເນາະ.
ໂດຍ.
ໂດຍ ກໍຄືຄູ່ມື້ນີ້ກໍມີແຕ່ຊື້ເຂົ້າກິນເນາະ.
ໂດຍ.
ຈັ່ງໃດກໍເອື້ອຍກັບກ່ອນເນາະນ້ອງຫຼ້າເນາະ.
ໂດຍ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ສຸຂະພາບແຂງແຮງ.
ໂດຍເນາະ.
ໂດຍ.
ກະໂອເຄເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ທາງສາວບົວກະແວະເຂົ້າມາຢ້ຽມມາຢາມທາງນ້ອງພີມເພິ່ນ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ເພາະວ່າທາງນ້ອງເພິ່ນກະ ໂອ້ຍ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ກະມີພໍ່ເປັນຄົນໄທເນາະ ກໍບໍ່ເຄີຍມາຢ້ຽມມາຢາມ ຫຼືວ່າບໍ່ເຄີຍເຫັນໜ້າພໍ່ເລີຍເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ເພາະວ່າແມ່ຂອງນ້ອງນີ້ກໍໄດ້ເສຍໄປແລ້ວເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ທາງນ້ອງກໍໄດ້ຢູ່ກັບແມ່ຕູ້ສອງຄົນນັ້ນແຫຼະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ກໍທາງນ້ອງເພິ່ນກໍຕ້ອງໄປເຮັດວຽກ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ແຕ່ລະມື້ ຫຼືວ່າຫາເງິນມາຊື້ເຂົ້າສູ່ແມ່ຕູ້ກິນຫັ້ນແຫຼະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ຖືວ່າທາງນ້ອງເພິ່ນກໍຖືວ່າເປັນເດັກຂະຫຍັນຄົນໜຶ່ງນີ້ແຫຼະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ຖ້າວ່າຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີເນາະ ຢາກຊ່ອຍເຫຼືອທາງນ້ອງເພິ່ນເນາະ ຢາກໃຫ້ສາວບົວເປັນສະພານບຸນກໍຍິນດີເດີ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ເພາະວ່າທາງນ້ອງກໍຕ້ອງຫາເງິນ ຫຼືວ່າຊື້ເຂົ້າ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ເພາະວ່າທາງນ້ອງກໍບໍ່ໄດ້ເຮັດໄຮ່ເຮັດນາແລ້ວ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ກໍຖືວ່າບໍ່ມີລົດ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ບໍ່ມີຜູ້ພາເຮັດເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ກໍເລີຍປະໄຮ່ນາ ຫຼືວ່າໃຫ້ຂະເຈົ້າເຮັດ ຫຼືວ່າຂະເຈົ້າກໍປັນເຂົ້າໃຫ້ທາງນ້ອງເພິ່ນນີ້ 10 ສອບ ກໍບໍ່ພໍກິນ ຫຼືວ່າບໍ່ກຸ້ມຢູ່ກຸ້ມກິນນີ້ແຫຼະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ກໍທາງນ້ອງກໍຕ້ອງດີ້ນລົນ ຫຼືວ່າຫາເງິນຊື້ເຂົ້ານີ້ແຫຼະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ກໍຄືປະມານນີ້ເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ສາວບົວກໍຊິໄດ້ກັບກ່ອນເນາະ. ຝາກຕິດຕາມສາວບົວແດ່ເດີ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ຝາກກົດໄລກົດແຊເນາະ ພໍມີກຳລັງໃຈ ຫຼືວ່າຖ່າຍຄລິບລົງໄປເລື້ອຍໆເນາະ. ສາວບົວກໍຊິໄດ້ຂໍກ່າວຄຳວ່າ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ.